สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมคะนอกจากคุณครูนะคะจะมีหน้าที่ในการสั่งสอนให้ความรู้ต่างๆแก่ลูกศิษย์แล้วนะคะคุณครูยังต้องปลูกฝังในเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมด้วยค่ะแต่ก่อนที่จะปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมได้นะคะแน่นอนค่ะว่าคุณครูจะต้องมีความเข้าใจและต้องมีคุณธรรมด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับในเรื่องคุณธรรมครูนะคะจะมีความสำคัญอย่างไรนั้นดร.สมเด็จศรีแสงค่ะจะมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ พบกันครับในช่วงมองมุมบวกกับดร.สมเด็จศรีแสง วันนี้ก็มีประเด็น สำคัญมากเลยก็คือประเด็นคุณธรรม เพราะว่าตอนนี้ปัญหาสังคมมีหลายๆเรื่องซึ่งอยู่ในกระแสข่าวนะครับ เราจึงหันมาคุยกันในด้านคุณธรรม จริงๆแล้วในเรื่องของ คุณธรรมเนี่ยมันเป็นมาตรฐานหนึ่งของครู ครูเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ย มันจะมีสามมาตรฐาน ด้านที่หนึ่งก็คือในด้านความรู้ ความรู้ก็คืออย่างน้อยต้องจบปริญญาตรีต้องมีวุฒิทางครู สองมีความสามารถ คือผ่านการทดลองสอนมาก่อน จึงยังมาเป็นครูได้สามก็คือมีจรรยาบรรณมีคุณธรรม ดังนั้นจะพบว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณธรรมสำหรับคนที่จะมาเป็นครู ครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง คำว่าจรรยาบรรณหรือคุณธรรมเนี่ย หมายถึงสิ่งที่ ครูได้ร่วมกันพิจารณาว่า เมื่อเป็นครูควรจะต้องมีเช่นสั่งสอนศิษย์ด้วยความเสียสละด้วยความตั้งใจ ประพฤติตนให้เหมาะสม ไม่เอาเปรียบศิษย์อะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่คนในวงการครูเนี่ยคิดแล้วมาควบคุมกันเอง เราเรียกว่าจรรยาบรรณครูหรือคุณธรรมของครูนะครับ ซึ่งประเด็นนี้ก็คือต้องเป็นคนมีคุณธรรมจึงจะมาเป็นครูได้ ท่านรัฐมนตรีมีนโยบายว่า ต้องการที่จะให้รับ คนที่จะมาเป็นครูเนี่ยโดยอยากจะดูเรื่องคุณธรรมมาตั้งแต่ตอนที่เรียนหนังสืออยู่เลย ไม่ใช่มาพิจารณาเฉพาะวันที่เขามาสมัครเป็นครู จึง มีนโยบายว่าอยากจะไปให้นโยบายนักศึกษาเนี่ย ที่เป็นทั้งคนเก่งและคนดีเนี่ย ในขณะที่เรียนหนังสือเนี่ยมีโอกาสได้มาเข้าเรียน จึงเกิดเป็นเราเรียกว่านครปฐมโมเดล นครปฐมโมเดลนี่ก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเนี่ย ได้ทำโครงการ ตามนโยบายด้านคุณธรรมของสพฐเนี่ย ว่า ส่งเสริมเด็กให้มีคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่อยู่ในวัยเรียน และเมื่อเด็กคนไหนมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี ก็จะส่งเสริมโดยไปขอโควต้าพิเศษให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆว่า อย่าเอาเฉพาะการสอบในด้านความรู้วิชาการอย่างเดียว แต่ให้ใช้ ความดีของเด็ก ก็คือให้ใช้คุณธรรมที่เด็กเขาสะสมมาในระหว่างที่เขาเรียนเนี่ย เป็นอีกส่วนหนึ่ง เด็กอาจจะทำคะแนนวิชาการอื่นอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้แต่คะแนนด้านคุณธรรมเนี่ยมีจำนวนมากอันนี้ขอเป็นโควต้าพิเศษ ซึ่งทำสำเร็จแล้วในจังหวัดนครปฐม เรียกว่านครปฐมโมเดลในด้านคุณธรรม และสพฐ.ก็ได้ขยายโครงการนี้ ไปหลายๆเขตในทุกภูมิภาค โดยให้ประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยแล้วขอโควต้า ในปีนี้ ท่านรัฐมนตรีก็มีนโยบายพิเศษขึ้นมาอีกนะครับบอกว่า ให้ความสำคัญกับความดีคู่กับคนเก่ง ดังนั้นเพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบาย จึงให้มหาวิทยาลัยเปิดรับนักศึกษาโดยพิจารณาจากความดี ไม่ใช่พิจารณาจากความเก่งอย่างเดียวในเบื้องต้นเนี่ยให้ไปจัดทำระบบ คะแนนความดีความประพฤติการช่วยเหลือสังคมให้ชัดเจน แล้วนำส่วนนี้ สะสมเป็นส่วนหนึ่งในเกณฑ์ที่จะทำให้เด็กเข้ามหาวิทยาลัยได้ ดังนั้น เรื่องที่เราคุยกันวันนี้จึงเห็นว่า ด้านคุณธรรมจริยธรรมมีความสำคัญกับสังคมมาก ครูทุกคนต้องมีคุณธรรมจริยธรรม เป็นมาตรฐานหนึ่งในสามมาตรฐานที่สำคัญของครู ที่ต้องมีคุณธรรมจึงจะเข้ามาเป็นครูได้และ ในการที่จะพัฒนาคุณธรรมนั้นเนี่ย เราจะไม่คัดเลือกเฉพาะ วันที่เขาจะมาเป็นครูเท่านั้น แต่จะลงลึกไปในขณะที่เขากำลังเรียนในระดับมัธยมศึกษาให้มีคะแนนความดีเนี่ยสะสมไปด้วย และเป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามหาวิทยาลัยดังนั้นก็ต้องฝากท่านผู้ปกครองหรือน้องๆว่าวันนี้ถึงแม้เราจะเป็นนักเรียนอยู่เริ่มสร้างความดี สะสมความดี มีการบำเพ็ญประโยชน์กับสังคมช่วยเหลือสังคมแล้วสิ่งนั้นจะมาเป็นตัวช่วยให้เรามีความก้าวหน้าแล้วได้เรียนในมหาวิทยาลัยดีๆครับ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเรามีตัวอย่างครับ เรามีตัวอย่างน้องๆซึ่งตอนเรียน ตั้งใจเรียนเต็มที่ มีคุณธรรมจริยธรรม บำเพ็ญประโยชน์ประพฤติตนเหมาะสม มีการช่วยเหลือสังคมมีจิตสาธารณะ และน้องเขาก็ได้รับโอกาส ตามโครงการว่าคุณธรรมคู่ความรู้และได้เข้ามหาวิทยาลัยขอเชิญไปพบกับ น้องครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิรัตน์ช่างเกวียนครับ จบจากโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิชาเอกสังคมศึกษา ชั้นปีที่ 4 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิยดาพัฒนาพินโยค่ะ จบการศึกษาจากราชินีบูรณะค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร วิชาเอกสังคมศึกษาชั้นปีที่2ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายมณพงษ์ซื่อสัตย์ครับ จบมาจากโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร วิชาเอกสังคมศึกษาครับ
ในฐานะที่ได้เป็น นักเรียนทุนเขาเรียกทุนอะไรนะครับที่เข้ามาเรียน
คือเป็นนักเรียนในโครงการ คุณธรรมและบริการสังคมครับคัดเลือกในวิธีการรับเข้าโดยสมัครผ่านโครงการครับ
อืม
ก็คือเหมือนกับเป็นการวิธีสอบเข้าวิธีหนึ่งที่เข้ามาเรียนแค่นั้นเองครับ
หนึ่ง แค่นั้นเอง แล้วเรามี port อะไรที่เสนอไหมความดีของเรา
จะแบ่งออกเป็น4ด้านครับ คือมีด้าน
เล่าฟังคร่าว
คุณธรรมครับ ด้านสิ่งแวดล้อม
ๆอืม
ด้านชุมชน
อืม
แล้วก็
แล้วก็ด้านระดับประเทศอะ
การ ประเทศ
อืม
คือมันจะมีสัดส่วนที่แบ่งเป็นคะแนนแต่ละด้านด้านด้านไปครับ
อืม
เขาก็จะดูสัดส่วนว่า ในแต่ละด้านเนี่ยคือเขากำหนดเกณฑ์ไว้ว่าแต่ละด้านเนี่ยถ้าเราทำได้แค่นี้
อืม
ผลสะท้อนที่ย้อนกลับไป ว่าผลตอบแทนที่เราทำอ่ะคือมันสะท้อนในระดับไหนระดับครอบครัวระดับชุมชนระดับประเทศมันก็จะมีคะแนนที่ต่างกันครับ
อืม อืมมันคัดเลือกนี่มันมีกี่ step ครับจากโรงเรียนมาหรือว่าได้เลย
คือสมัคร ผ่านโรงเรียนก่อนครับโรงเรียนก็จะส่งของเราครับไปที่เขตครับแล้วเขตก็จะทำการคัดเลือกครับแล้วก็ประกาศรายชื่อมาแล้วก็ส่งมาที่คณะ
อืมก็คือเขต
แล้วก็มาทำการคัดเลือกสอบสัมภาษณ์
ต้องสอบไหมสอบข้อเขียนไหม
ครับผม ไม่สอบข้อเขียนครับสอบสัมภาษณ์ที่คณะ
สอบสัมภาษณ์
คือมีคนน้อยคนนะครับที่จะรู้โครงการเนี้ยครับ
อืม อืม
คือบอกใครเขาก็จะยังไม่รู้จักอะครับ แต่ว่ากลับไปโรงเรียนเหมือนกับว่าเราก็แค่เรียนคณะศึกษาศาสตร์แต่ว่าด้วยโครงการเหมือนกับมันก็ยังไม่เป็นที่รู้จักของทุกคนนะครับรุ่นน้องบางคนก็ยังไม่รู้จัก
อืม อืม แล้วนิดหนึ่งไอตรง portfolio เนี้ยเราต้องรวบรวมไว้เยอะไหมตั้งแต่มต้นไหม
ก็ย้อนหลัง3ปีครับ
3 ปีอ๋อตั้งแต่อ๋อตั้งแต่ม 4
ม .4 ม .5 ม .6 ครับแล้วก็ จำกัดจำนวนหน้าเนี่ย
เอง
10แผ่นครับ
เราต้องเขียนเอง
ครับผมแล้วในรูปแบบนำเสนอของเราแต่เพียงแต่เขากำหนดกรอบให้เราว่ามีคุณธรรม4ด้านนี้ครับที่กล่าวไปตอนต้นนะครับ
อืม แล้วส่วนใหญ่แต่ละคนเน้นอย่างเบนนี่เน้นเรื่องอะไรที่ทำกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียน
เอ ก
ราชินี
็ เน้นเรื่องทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ให้กับโรงเรียนนะคะ
มันเป็นประโยชน์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วอย่างแจ็คเรื่องอะไร
ของผมเป็นส่วนมากเป็นเรื่องของโรงเรียนแล้วก็ชุมชนครับ
อ๋อ
อา
แล้วของเกส
ของผมเป็นเรื่องครอบครัวครับชุมชนแล้วก็ ด้านที่มัน ส่งผลระดับภูมิภาคอะไรเงี้ยครับ
อืม ตอนสอบสัมภาษณ์เนี่ยคณะเขาถามอะไรบ้างที่สอบสัมภาษณ์ตอนที่ไม่สอบข้อเขียน
เขาก็ถามในแนว เขาถามว่าให้เราจากที่เรานำเสนอหลายๆแผ่นใช่ไหมครับเขาก็ถามรวบยอดทีเดียวเลยว่า
อืมอืมอืม
คุณเลือกคุณธรรมสัก2ข้อให้เราฟังว่ามีคุณธรรมที่นำเสนอเขายังไงแล้วเขาก็มีคำถาม
อืม
ในคำถามเชิงคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับให้เราคิดวิเคราะห์
อืม เหมือนกันไหม
ดู แนวคิดทัศนะของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
สัมภาษณ์อย่างเดียวล้วนๆเลยนะ
ครับผม
แล้วก็จะมีสัมภาษณ์ในเรื่องของความรู้กับสังคมด้วยครับเพราะว่าที่จะเข้ามาเป็นวิชาเอกสังคมเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับวิชาสังคมด้วย
อืม สังคมนี่คืออะไรความรู้ทั่วไป
ใน สี่ด้านนะครับก็
ค่ะ
เขาถามทุกเรื่องอะครับแล้วแต่
อ๋อ
อาจารย์จะถามอะครับก็
แล้วแต่แล้วเราแล้วแต่เราถนัดด้วยอะค่ะ
ใช่
อืม
เราก็ถามว่าเราจะชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะบอกที่เราชอบก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบอะไร
อืม เราอยากจะฝากอะไรไปรุ่นน้องที่เรียนมัธยมอยู่ไหมว่า มันจำเป็นต้องมีโปรไฟล์หรือมันต้องมีอะไรชัดเจนในตัวเองไหมอยากจะให้แนะนำในฐานะรุ่นพี่
คือจริงๆแล้วสิ่งทั้งหลายที่น้องๆทำอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไม่จำเป็นที่น้องๆจะต้องหวัง ไปในวันข้างหน้าว่า
อืม
ทำในวันนี้จะได้ผลตอบแทนในวันข้างหน้ายังไงอะไรเงี้ยครับแต่ขอให้ทุกๆวันที่น้องทำเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะทำจริงๆทำด้วยความตั้งใจและจิตใจที่อยากจะทำอะครับ
อืม อืม น้องเบนฝากอะไรกับรุ่นน้องหน่อย
ก็ ก็อยากจะฝากน้องๆนะคะว่า ก็คล้ายๆกับพี่เกดอะค่ะว่าทำอะไรให้กับสังคมก็คือแบบว่าทำให้เพื่อส่วนรวมจริงๆทำด้วยใจจริงๆโดยไม่หวังผลสิ่งตอบแทนอะไรอะค่ะ
ครับ อืม
ก็ อยากฝากไว้แค่นี้ค่ะ
ครับแจ็คว่า
จริงๆผมจะบอกว่ากิจกรรมมันคือจริงๆตอนมัธยมอะครับคือ ผมชอบทำกิจกรรมตั้งแต่ตอนมปลายคือรู้พอเป็นคือเหมือนกับกิจกรรมมันเป็นตัวที่พัฒนาตัวเราอะครับคือจะบอกว่าตอนมต้นผมเป็นคนที่ไม่ทำกิจกรรมอะไรเลยเป็นคนขี้อายอะครับแต่พอวันนี้พอมปลายปุ๊บผมเปลี่ยนตัวเองอะครับโดยเริ่มจากการเป็นหัวหน้าห้องก่อนเล็กๆน้อยๆอะครับแล้วก็คือจริงๆผมทำโดยไม่ที่ไม่รู้ว่าจะมีโครงการนี้ด้วยนะครับแต่ว่าพอทำไปปุ๊บเนี่ยพอเราทำหลายๆอย่างอะครับแล้วทีนี้อาจารย์เขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นเด็กที่ทำกิจกรรมอยู่แล้วเขาเลยส่งโครงการเนี้ยให้เราดูแล้วก็สนใจว่าพอมันเป็นคณะศึกษาศาสตร์อะครับแล้วก็เอาเลยแล้วก็พอมาสัมภาษณ์ปุ๊บก็คือได้แล้วก็ดีใจเนี่ยครับแล้วคือจริงๆอยากฝากว่าจริงๆเวลาทำกิจกรรมอะครับคือมันเป็นตัวหนึ่งที่จะเปลี่ยนตัวเองได้อะครับแล้วมันทำให้เราพัฒนาตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นทำไปโดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนอะครับยังไงวันหนึ่งผลตอบแทนมันจะมาเองอะครับ
อืม อืม
โดยที่เราจะไม่รู้ตัวอย่างเช่นผมได้เข้ามหาวิทยาลัยก็เป็นผลตอบแทนที่มาจากการทำกิจกรรมโดย
อืม อืม อืม
ทั้งหมดเลยครับผม
โอเค
ครับเป็นไงบ้างครับได้คุยกับได้พบกับเด็กแล้ว เขาได้สร้างความดีมีคุณธรรม และเมื่อถึงวันที่เขาจะก้าวหน้าเขาก็สามารถนำเอาความดีเอาคุณธรรมนั้น มาเป็นใบเบิกทางของเขา ก็มีคำถามที่สอดคล้องกันตรงนี้พอดีเลยถามว่าแล้วสพฐเนี่ย ได้คิดเรื่องนี้ให้มีความชัดเจนหรือยังนะครับ ผมก็ไปดูคำสัมภาษณ์ของท่านเลขาธิการสพฐ อย่างที่ผมเรียนว่า แต่เดิมเนี่ยแต่ละเขตทำกันเป็นลักษณะนำร่องทดลองอยู่แล้ว และมีที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยเป็นหลักเรียกว่านครปฐมโมเดล ซึ่งมีเด็กที่เข้าสู่ระบบนี้แล้วเราก็ไปพบเด็กมาแล้ว ดังนั้นปีนี้สพฐท่าน เลขาธิการสพฐเนี่ย ได้กำหนดว่าสพฐเนี่ยส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ทั้งวิชาการคู่กับคุณธรรม โดยจะมีเครื่องมือวัด คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สร้างเครื่องมือมาเลยเพื่อมาให้วัดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เพื่อจะทำคู่กับการวัดคะแนนวิชาการ หมายความว่าเด็กต่อไปเนี้ย จะมีทั้งแบบวัด เพื่อวัดคะแนนวิชาการ แล้วนำคะแนนวิชาการมาตั้งไว้ อีกส่วนหนึ่งก็คือแบบวัด เรียกว่าวัดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คุณลักษณะที่พึงประสงค์นี้วัดจากอะไรบ้าง คุณลักษณะที่พึงประสงค์นี้จะวัดมาจาก คะแนนความดี ดูจากอะไรดูจากแฟ้มสะสมผลงาน ดูจากกิจกรรมที่เด็กไปทำช่วยเหลือสังคม ดูจากคะแนนความประพฤติของเด็ก ที่คุณครูสะสมไว้ ดังนั้นมีทั้งในส่วนที่เด็กกำหนดได้เองคือเด็กไปทำ ส่วนที่เป็นครูกำหนดคือคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ซึ่งเป็นเกณฑ์การจบหลักสูตรอยู่แล้วเด็กที่เรียนทุกวันนี้ถ้าจะจบหลักสูตรต้องมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ก็เขาก็ทำตรงนั้นให้เต็มที่ แล้วมีแฟ้มสะสมผลงาน ดังนั้น น้องๆที่ฟังอยู่หรือท่านผู้ปกครอง เริ่มให้เด็กสะสมความดีตั้งแต่วันนี้ เป็นอีกลู่ทางหนึ่งอีกเส้นทางหนึ่งที่จะทำให้เด็กมีความก้าวหน้าและได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยโดยใช้ความดีครับช่วงมองมุมบวก ก็เดินทางมาพบกับเวลาสิ้นสุดอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้ามีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามต้องการรู้ เรื่องอะไรเกี่ยวกับวงการศึกษาสอบถามมาได้ครับเสนอความคิดเห็นมาได้วันนี้ สวัสดีครับ